แต่กูได้ได้รถก่อนเพิ่นเนาะ พอล ล่ากูได้รถก่อนเพิ่น
ซื้อไอเต้นของมันวะ
ดอกน้ำบ่
ตั้งแต่มาในผักนะคะไปเรื่อยๆพ่อแล้วบอกบันนี้ พ่อแล้วบอกพาหล่อนะ สวัสดีจ้าพี่น้อง
พอแล้ว
<laughs> พ่อแล้วพาหล่อ จักได้อีหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ซ้ายสาก
ได้สาม
สปอร์ตสายศาสตร์กันเนาะสองพันเลย
ได้สามกับแพงแล้ว
โมเมนต์แบบเปลืองยอดซื้อมันตายพี่น้องเสีย แบบว่าเฮือนเขามีงานดูเดี๋ยวหลายอย่างกับคนมาตลอดแล้วมันแบบ
เขายืม
ยืมแล้วกับเจ้าไพ่ยืมได้แล้วก็จำบ่ได้แหละครับไปเลย
คนก็ยืม ลายเยอะ
ของฉันก็จะอัดที่เท่าใดเลย
ถามล่างรถ คนเพื่อนแค่
นะเอารถมาล่างค่ะกลับมาในเมืองนี่ก็ต้องล่างจิตโตบอกได้ละค่ะแต่ว่าคนที่เมืองพูดแล้วว่ารถนี่มาแต่ใส <laughs> คิด
รถมาพูดนะมา
แม่นจิตตมโพดโพ บรรยากาศในเมืองนะคะ รถบ่าวออยได้จารถมาล่าง จดอีกอย่างเดียวนะ ฮะ
จดบัญชี
ต้องจดทุกอย่างเลยเหรอ
รายรับรายจ่าย
ป๊า
อย่างใช่
ด
จดทุกอย่างเลย
ปัจจุบันมันสรุปยอดสิ้นเดือนมันสิบตกใจติ
ต้องใหญ่ก็ยากนะ
ตกใจแบบ เดือนเดียวใส่เงินไปเบิดไปหลายขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว
มันจัง
สำหรับเดือนหน้าสิลองกดเปิดฉันจะตกใจสิ้นเดือนมาน่ะขันแสน
เงินเบิร์ดไลท์สมมติว่าเบิร์ดไลท์เดือนหน้าของสิพรลง
ประมาณว่าเฮ็ดแบบว่า ในเดือนนี้เบิดหลายปานใดเดือนหน้าก็สิแบบ
เดือนที่แล้ว
ไลท์เอา
เคยเคยนั่งคิดอยู่ได้ว่าเงินเงินที่ได้มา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 หลายทางเนาะ ว้าเดือนเดียวใส่เงินเบิดหลายปานนั่นบอกว่าสัน
ยังเบิร์ดไลท์
แหมน ก็เลยจดไว้นะคะจะได้รู้ว่าเราจะได้ประหยัดอะไรบ้าง จดทุกอย่างค่ะสิบบาทก็จดค่ะ
ซ้ายสาม
สิบบาทก็จด
ยศ
ปลาแดกแป้งนัวก็จดค่ะ
ยศ
จดเบิด
พันสี่ห้าบาท
พันกีบห้าบาทจด
จดเบิดค่ะ นี่แหละพี่น้องการวางแผนใช้ชีวิตครอบครัวต้องรู้จักรายรับรายจ่าย แล้วก็ราย ได้ที่เหลือแล้วก็ต้องมีเงินออมพร้อมต้องแยกเป็นส่วนเงินใช้เงินออมเงินเก็บ เงินเก็บแต่ละเดือนก็ต้องแยกเด้ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวแล้วมันสิมีภาระอีกหลายอย่าง เหตุบัญชีเงินเก็บต่างหากบัญชีเงินยังต่างหาก ใกล้เสร็จแล้วจ้าโดนอยู่เด้อล่างรถหนึ่งชั่วโมงพุ่นน่ะ เท่าไหร่วะค่าล่าง
ยังบ่รู้เลย
รอรุ่นว่าค่าล่างรถสิแพงบ่อยู่ลาว
ประมาณห้าสิบพัน
ฮะ
ประมาณห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน กับพอล่างเนาะ
ประมาณร้อยห้า
ร้อยกว่าบาท
ตะกี้มันร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวนี้บ่ฮอด ประมาณร้อยน้อยๆ ร้อยเศร้า
พร้อมยังพร้อมยัง สิบทัน สิบทันแพ้เขาดูดฝุ่นหรอบ่ยังไม่ดูดเลย
อืม
ที่กับไป
จริงๆรถสีดำมันก็ ใครๆสักหมักสักหมักสีดำกว่าสีขาว
ถ้าถ้าสีดำเนี่ยมันสิเปื้อนง่ายกว่าสีขาว
เอาเลยเนี่ยสีไหนก็แน่เปื้อนง่าย
ตอนแรกข้อยก็คิดว่าสีดำสิอันบ่เปื้อนเท่าสีขาวนะ แล้วสีดำมันล้างยาก ล้างยากน้อยหนึ่งมันสิเป็นคราบขาวเด้
พอบ้านเฮามันเป็นไอ้เนี่ยเนาะขี้ตมเนาะ
แม่นถ้าเมืองไทยถ้าทางยาง โอเค
แมน
ถ้าพยานถ้ามันแต่งมันสิงามกว่าสีขาวในของสีดำ ใส่แม็กใส่ยาง
แต่ว่ารถนี่สีขาวจะแพงกว่าสีดำเนี่ยเนาะ
สีดำแพงกว่า
สีดำหรือสีขาว
บ่
ถึงร้านอาหารแล้วจ้าพี่น้อง มาในลุคสีขาว สีขาวกับสีเขียวเข้ากันเนาะ ออกเดทเมื่อแรกเดทสีขาวกับสีเขียวได้เข้ากันนะ
อันนี้อันนี้สีเขียวอันนี้ก็สีเขียวคนดำ
<laughs> อันนี้เขียวเสือหรือเขียวคน
เออเขียวเสียอันนี้เขียวคน
แสงไฟอันนี้คือจะเป็นแพ
อาจจะเป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง
เนาะ
ครั้งแรก
รอดูตอนมันล่องอะยังบ่เคยอยาก วิวก็สิอลังการ โอ้ยอยากมาเล่นเจ็ตสกีเด้
เนาะ
มักๆได้ตอนจะไปเที่ยวทะเลนะฉันฉันพลาดบ่ได้
แม่น
ถือว่าได้มาฮันนีมูนได้เลยพี่น้อง
การเที่ยวทะเลนี่
สิก้าวสิกล้าขี่อยู่ข่อยจะเป็นคนขับ
มากฉันมักกระเด้อ
อยู่แต่ไร่แต่นาอะไร
ไปเที่ยวทะเลนะฉันพลาดบ่ได้นะขนาดเทื่อละพันสองพันผู้ใดยังขี่
แม่น
แต่แต่บ้านเฮาสิบ่ม่วนคือทะเลทะเลมันม่วนเพราะยัง
ทะเลมีคลื่น
เฮาขี่ตีคลื่นนะม่วน
ญาติ
บ้านเฮามันเรียบเนาะมันขี่บ่ม่วน
แม่นขี่ตีคลื่น
อยู่ทะเลยังว่ามัน
ร้านอาหาร
เงียบ
ก็สิเป็นร้านใหญ่แฮงพี่น้องผู้ คนหักเต็มซุมื้อเด้พี่น้องเอ้ย
เจ้ เจ้าก็เฮ็ดอันขี่ตีคลื่นเองติจับโยกไปนำ
เจ็ตสกี <laughs> มันต้องมีหลายลำขี่ไปตีไปตีกันมานั่น เอาเอาเอาค่ะเราเป็นอะไรกัน ขอ ขอบคุณจริงๆที่เธออยู่รัก ไม่เค
หน้าเขายังดีอยู่
ยเปลี่ยน แปรเมืองฟ้านะคะสวยๆยั่วๆกันฝากเรียกเธอว่าแฟน เดินก็แค่สักครั้งก็ยังดีอยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบ เย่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 ข้าวมาแล้วข้าวมาจริงๆนะคะ ข้าวมาแล้วแต่ข้าวมาจริงๆนะคะข้าว แต่กลับยังไม่มาเดี๋ยวกลับตามมาค่ะสั่งไปสี่หาอย่าง
กินข้าวเที่ยงนะกินบ่ได้กินใส่กินแต่ตำหุ่ง
กินตั้งแต่อยู่เฮือนพอได้มาแล้วไปกินข้าวเลยจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่กินข้าวแต่สิบโมงแล้วก็บ่หิวเลย นี่ว่าพักกินข้าวตอนบ่ายมานั้น
แม่น
นี่กินแต่สิบโมงผม นางบ่ค่อยหิวข้าวเนาะนางถ่ายเขาล่องอยู่ได้นางจะเห็นตอนล่อง ว่ามันจะเป็นยังไง
ลองแค่นี้
ลาบทอด ตับทอดกับปลานึ่งมะนาวนะคะยั่วๆค่ะ
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ๋า ยั่วๆค่ะ อ่ะป้อนกัน <laughs> แซ่บอยู่ ถ้าเบิ่งราคาตอนเช็คบิลนะพี่น้องบ่ได้แพงนะ แต่ไปไทยนี่ห่วย ต้องเตรียมเงินเยอะๆแล้วไปเที่ยวไทยเลยค่ะ แต่ดีแต่มี เอฟ ซี จะเลี้ยงหลายอยู่ว่าซาน
เป็นแพเหรอ แพออกมานั่น
พวกเขาเห็ดใหญ่แห้งอะไรนี่
เขาเห็ดใหญ่กว่าเก่า
เปิดอะไรเท่า
ว่าสินอนอยู่สวรรค์มื้ออื่นยังสิกลับ
แซลมอนนะคะแล้วก็เอ็นไก่ทอดครบเลยได้เนาะ เหลือต่ำ หนึ่งสองสามสี่ สี่อย่างห้าอย่างกับข้าวจานหนึ่งมาเบิ่งว่าราคาสิส่ำใดพี่น้อง
แต่เขาจะปรับราคาขึ้นเลย
ปรับแล้วบ่
เพิ่นเขาเขียนอยู่
เออโอเคเอากินข้าวเด้อ
ออกมาข้างนอกแล้วจ้ะพี่น้อง
ครั้งแรกกับครั้งแรกเป็น
แพ้ข้างหน้าใหญ่ๆแห้งนะ
เดี๋ยวเจ๊เคยเลยตกใจขึ้นมาแล้วมันออกจาก
อันนี้คือวิวฝั่งลาวนะครับพี่น้อง วิวฝั่งลาวเดี๋ยวจะมาดูวิวฝั่งไทยกันจ้า ข้างหน้าเป็นสะพานนะ อันนี้วิวฝั่งไทยจ้ะพี่น้องมันจะอยู่ระหว่างครึ่งกลางเลย อยู่กลางแม่น้ำโขงไอ้ขวดนึง น้ำก้อนน้ำเด้อ กลางแม่น้ำโขงเลยจ้าพี่น้องค่ะ ปลาเคยไม้ไผ่มามาสวีทนะคะ
ครั้งแรกได้ออกเดทนะ
เพิ่นว่าเทื่อหน้าเพิ่นสิลักมาสองคนเพิ่นว่า ห้ามให้แม่
บรรยากาศมันดีเลยเนาะ
ห้ามให้แม่ซื้อมาเออจริงๆมันวิวมันเลิศนะเห็นวันนี้ จริงๆเป็นแพสองสั้นข้างล่างก็จะมีคนอีกพี่น้อง แล้วก็ดนตรีก็เล่นอยู่ข้างล่าง
มันนั่งแบบว่าเขาตั้งใจแนมน่ะมันสิเวียนหัวแต่เขาเจ้าสิมี
เขานั่งชิวๆเนาะ
ช่วงกลางเลยเนาะ
กลางโค้งพอดีเลย
ล่องเรือหาลา
รักก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้องหาหรอกค่ะ
อย่าเด้ออย่าถีบไปลงน้ำโขง
เออ เพิ่นเล่นแต่เพลงกันดีเด้อเพลงจีนเพลงหยัง
ติดลิขสิทธิ์บ่
จากแกว่าอยู่ <laughs> โอ้ยวิวอยู่กลางน้ำโขงไหมน้องคะกระเสียได้จักหน่อยนะคะ แต่แพ้ยังคือบ่ได้ร้องให้เลยเนาะ
คณะบัวอันแบบ
จะจะคือบ่ได้ลอง
คณะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
คอยบ่รู้สึกเลยว่าเขาลอง
มันนิ่งนะพี่น้องเนาะมันออกตัวซ่าๆไหลไปตามน้ำ
เดี๋ยวจริงผู้ออกมาแต่ผู้
มันไหล
นักร้องก็ร้องเพลงม่วนม่วน กล่อมข่อยนอน โอ้ยตอนอยู่กลางแม่น้ำโขงเป็นตาญาติแท้บัดนี้เนาะ มีสัญญาณอยู่
มี
โหลดคลิปได้บ่
สี่จี เจ
บ่ พอมันออกมากลางแล้วมันสัญญาณก็อยู่ฝั่งไหน
แม่นแม่น
แม่น
คือคือสำหรับสไปไลมองอยู่บ้านนะก็อยู่กลางแล้วจะเราจะฟัง พี่น้องคะสิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ก็สิชิวๆแล้วก็สิพากันเมื่อนอนในบัดนี้เพอเพิ่นล่องประมาณหนึ่งชั่วโมงเพิ่นล่องหนึ่งชั่วโมง เข้าไปประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม โอเคครับพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าเด้อพี่น้องค่ะ
ไป
จากเขาพาเขามาฮันนีมูนแล้วเขาพาเขามาฮันนีมูนก็ยังบ่รู้หรือว่าเขาพาเขาไปฮันนีมูน
เจ้าพามานำแหล้ว
เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าอ่ะไปฮันนีมูนกับเขาด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
แม่สื่อเนาะก็ต้องไปนำแหล้ว
แม่ซื้อหรือว่าแม่ขัดขวาง แม่ซื้อหรือแม่ขัดขวาง
คันบ่มีแม่สื่อก็คือสิบ่ได้พ้อกันเนาะ
สวัสดีจ้า